สักพักแล้วครับผม
คุณชน
คุณมีธุระอะไรเนี่ย
ผมก็มาหาคนของผมไง
แต่เท่าที่ผมทราบพนักงานของที่นี่ก็คือคนของที่นี่ไม่ใช่คนของใครทั้งนั้น
ดูคุณเนี่ยจะรักพนักงานคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ
ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องตอบคำถามของคุณนะ
ก้านคุณออกไปกับผมเดี๋ยวนี้
ปล่อยกัน
การจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ และผมก็ไม่สนใจเลยนะว่าคุณจะเป็นใคร แต่คุณจะพาพนักงานของที่นี่ไปไหนมาไหนตามใจชอบไม่ได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวคุณก็รู้แน่ว่าผมเป็นใคร ผมจะให้คนที่เนี่ยไล่คุณออก คุณจะได้ไม่มีสิทธิ์คิดว่าพนักงานที่เนี่ยเป็นคนของคุณอีก
คุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็ทำสิ
พอเถอะค่ะ คุณชน คุณเลิกทำตัววุ่นวายแบบนี้สักทีได้ไหมคะ
ก้าน ขอร้องเลยนะผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณจริงๆ
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วคุณต้องไม่มาวุ่นวายที่นี่อีก
ครับ
การ
พี่วุฒิ การขออนุญาตอีกครั้งนะคะ การรับรองว่าคุณโชนจะไม่มาวุ่นวายที่นี่อีกเลยค่ะ นะคะ
แล้วคุณจำไว้ด้วยนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีก ผมให้รปภ.จับคุณโยนออกไปข้างนอกแน่
ชนปล่อยการค่ะ คุณชนอย่า
มองอะไรก็เล่าไปทำงานสิ
โต๊ะอยู่นู่น โอ้ย
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิด